เวลาคนรวยเล่นหุ้น เขาใช้หัวใจหรือใช้สมอง หนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่า ถ้าอยากรวยในหุ้น ใจคุณต้องถึง คำพูดนี้มันถูกแค่ครึ่งเดียว เพราะการที่จะซื้อหุ้น ตอนวิกฤต หรือตอนมีข่าวร้าย มันต้องใช้ใจพอสมควร แต่ถ้าคุณซื้อแบบมั่วซั่ว คุณก็มีโอกาสเจ๊งอยู่ดี เพราะส่วนนี้มันต้องใช้สมอง ก่อนจะลงทุนในหุ้น คุณต้องตอบ 4 คำถามนี้ให้ได้ คำถามแรก คุณต้องการอะไรจากการเล่นหุ้น คุณต้องการกระแสเงินสดเพื่อมาเลี้ยงชีวิต หรือต้องการปั้นพอร์ตให้โต เพื่อเป็นหลักตัวเลขในบัญชีธนาคาร เพราะสองสิ่งนี้วิธีการเล่นมันต่างกัน คำถามที่ 2 ต้องเลือกหุ้นแบบไหนให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการแค่กระแสเงินสด คุณก็เลือกหุ้นแบบ Day Trade แต่ถ้าต้องการปั้นพอร์ตให้โต คุณต้องเลือกหุ้นแบบ Run Trend หรือ VI คำถามที่ 3 คุณจะซื้อหุ้นตอนไหน ชอบซื้อแพงก็ซื้อ Breakout ชอบซื้อถูกก็ Buy on Dip และสุดท้ายสำคัญที่สุดคุณจะขายเมื่อไหร่ ถ้าหลุด Stop Loss ที่คุณวางไว้ ก็ขายมันทุกกรณี ถ้าคุณใช้สมองมาครบ 4 ข้อแล้ว ที่เหลือคุณก็แค่ใช้ใจ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ